บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสมุนไพรและโรคไตเอาไว้มากมาย เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 ซุปเส้งจีเมล็ดลิ้นจี่ รักษาโรคไตจริงหรือ
กินเสี่ยงจี้ก็คือกินไตหมู จริงๆแล้วไม่ได้รักษาเลยเพราะว่าไตหมูก็คือสารประเภทโปรตีนอย่างหนึ่งแนะนำเลย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เส้งจี้หรือไตหมูจะมีโปรตีนและกรดยูริกค่อนข้างสูง ซึ่งถ้าหากกินมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ไตทำงานหนัก และอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตนะครับ อันดับที่ 4 ดื่มน้ำผักชีช่วยล้างไตจริงหรือ
การเอาผักชีมาบดทานเพื่อคิดว่าจะล้างไตไม่มีประโยชน์แน่ๆเพราะว่าแม้แต่ข้อมูลจริงๆก็ไม่ได้ช่วยตรงนั้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ และยิ่งต้องระวังหากเป็นผู้ป่วยไตวายที่ต้องฟอกเลือด เพราะผักชีโพแทสเซียมสูง เมื่อไปสะสมในเลือดอาจทำให้ไตทำงานหนักจนเกิดอันตรายได้ครับ อันดับที่ 3 หญ้าพันงูรักษาโรคไต โรคเบาหวาน และเกาต์จริงหรือ
คือที่แชร์มาใช้ได้ชัวร์ก็คือนิ่วในไตที่ขนาดไม่ใหญ่มาก เบาหวานกับเกาต์ใช้ร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบันได้ แต่ต้องตรวจติดตามประสิทธิภาพประสิทธิผลของยากับความปลอดภัย ส่วนโรคไตเนี่ยอันนี้ไม่ควรแชร์อย่างยิ่งค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงเพราะเมื่อไตเสื่อมสภาพแล้วไม่มีสมุนไพรไหนที่จะรักษาทำให้ไตที่เสื่อมแล้วกลับมาเป็นปกติได้นะครับ อีกทั้งหญ้าพันงูยังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ การจะทำตามสูตรก็ต้องเฝ้าระวังควรสอบถามแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนปัจจุบันที่เชื่อถือได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายตามมาครับ อันดับที่ 2 หญ้าไผ่น้ำแก้โรคไตจริงหรือ
ไม่แน่ใจโรคไตใหม่ๆเนี่ยคือเพิ่งเป็นหรือว่าระยะน้อยๆหรืออย่างใด แต่ผู้ป่วยโรคไตที่หมายถึงผู้ป่วยที่มีค่าการกรองของไตลดลงต่ำกว่า 60 อันนี้ไม่ควรใช้หญ้าไผ่น้ำ
ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะหญ้าไผ่น้ำมีฤทธิ์ขับปัสสาวะช่วยลดบวม กินแล้วอาจจะทำให้ผู้ป่วยโรคไตระยะเริ่มต้นดีขึ้นแค่ชั่วคราว แต่ผลระยะยาวอาจจะไปเร่งให้ไตทำงานหนักมากกว่าเดิมจนเสื่อมสภาพ ไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่งครับ และอันดับที่ 1 กระชายโสมเมืองไทย ยาอายุวัฒนะ รักษาโรคไตได้จริงหรือ
ปัจจุบันไม่มีข้อมูลยืนยันว่ากระชายช่วยบำรุงไตหรือรักษาโรคไตได้
แล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยรองรับ การกินกระชายทำให้รู้สึกร้อน กระชุ่มกระชวย ช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แต่ไม่ได้ช่วยบำรุงหรือรักษาไตอย่างที่แชร์กันนะครับ